นี่นะเฮ็ดเพิ่มเด็ก
พุ่นน่ะเห็ดเพิ่งแดงพุ่นน่ะเพิ่นคือมักกินเห็ดเพิ่งแดงเนาะ มีเห็ดน้ำอ้อยน้ำตาลอีก อ่า โอ้โหเป็น
ใช่ใช่กำลังอ้วนในการเลือกเห็ด
เอาเลือกเอาเลือกเอานะครับโอนอัวนะครับ
นะเขาร่วมกัน
เลือกเลือกก็ได้ค่ะเลือกก็ได้
อ่า บ่ธรรมดามากเลยนะครับ อ้าโถ โอ้โถเลี้ยงเห็ด วิดีโอวิดีโอ
เป็นนิดนึงค่ะเพื่อจะได้กินของเรา
อืม
เป็นกระแสกระแส ก็เม็ดเผิงเลยนะเหี่ยว
อืม หน่าเหี้ย
ไปดี
ไปใส่ผู้บ่าวไปใส่
โอ้ยไปเลี้ยงลูกน้อย
อ้าวยากอีกเนาะ
ยังอีกผู้หนึ่งตีต่อไปนี่
อืม พากันไปได้จังโมงนี่ เชียงยืนบ้านน้อยนี่
บ้านน้อย เขาในบ้านน้อย
แถว
มาอยู่มาอยู่บ้าน
พิกัดขายอยู่ไอ้ ก่อนถึงโรงเรียนบ้านเชียงยืนวิทยาค่ะ
อืม เขาขายกองอะไรนะปกติ
หมดกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคนละเจ้าค่ะคนละเจ้าละเจ้าห้าเจ้าหกเจ้าอยู่
เอ้ยมา
ได้จ้า แกงรวมกันได้ค่ะ
เฮ็ดจังสีเขียวๆนี่
เอาอีกบ่คะให้ไข่หวานเนี่ยสี่สิบบาท
เฮ็ดไข่บ่ โอ้สี่สิบบาทหนึ่ง
จ้า
อื
ค่ะ
ม
เอาสีเหลืองกับสีขาวบ่
เอาสีขาวนี่เลย
เอาแต่สีขาวปะคะ
อ้าแดดกำลังออกบาดนี่
อันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบจ้า
เอาเอา
เห็ดเผิ่งบาวปะคะจากจานสองจานเนี่ย
ไม่เคยกิน
ใส่เฮ็ดเพิ่งหวานอยู่ใส่สะแจง
เห็ดเผิ่งหวานอยู่พี่ ธรรมดา
ต่างกันจังไดนี่
มันมันบ่ต่างแค่ชื่อซื่อแต่ว่ารสชาติเหมือนกันค่ะ
อืม โอ้ รสชาติเหมือนกัน
ป่าของพระราชินีมันเลยหวาน อืมบ่มีเลย หมดขนาด
เสื่องเมียก่อน <laughs> โอ้